คนที่ทำธุรกิจออนไลน์ต้องปรับตัว คุณอย่าคิดว่าตัวเองเก่งตลอดเวลา มันไม่ใช่สิ่งที่คุณโพสต์ไป สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน แล้วจะขายได้ ถ้าคอนเทนต์เราไม่โดน เริ่มแรกเลยก็คือตอนนั้นที่เรียนจบเรามีเงินเก็บอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท ก็ไปเริ่มมาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเขาก่อน เอาของของเขามาขายในแพลตฟอร์มของ ไฮไฟ พอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มที่แบบว่าสะสมประสบการณ์ เกรซก็อยากจะมีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ก็เลยได้มีโอกาสไปสร้างแบรนด์ของตัวเองเกิดขึ้นมา แบรนด์แรกที่ตัวเองตั้งขึ้นมาชื่อแบรนด์ว่า Head to You สมัยนั้นมีสินค้าทั้งหมดเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอส เค ยู เยอะมาก ปัจจุบัน The Na Thailand เรามีผลิตภัณฑ์สินค้าทั้งหมด สิบสี่ เอส เค ยู แบ่งด้วยกันเป็น สาม กลุ่ม ก็จะมีกลุ่ม Beauty กลุ่มที่สอง คือการดูแลรูปร่าง กลุ่มที่สาม คือ Healthy เรามั่นใจในดีกรีของ Product เรา เรามั่นใจในระบบเว็บไซต์ของเรา แต่เราไม่ได้ตามเทรนด์ผู้บริโภคว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปในช่องทางไหน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกรซตามไม่ทัน เรารู้แล้วว่าทำไมยอดเราตกลงเรื่อยๆ ตกลงเรื่อยๆ จ่ายเงินลูกน้อง หนึ่ง ปีคือใช้เงินเก่าของตัวเอง โดยที่รายได้เข้ามามันน้อยกว่ารายจ่ายที่เราจ่ายไป เพราะเราไม่พัฒนาตัวเอง การปรับตัวเริ่มจากสมัยก่อน คนจะชอบเสพอะไรยาวๆ ภาพมันจะเป็นภาพถ่ายเหมือนการรีวิวสินค้า มีการพูดคุย แต่พอมันมาเปลี่ยนเป็น Facebook อะค่ะ แบรนด์มันเยอะ คู่แข่งมันเยอะ ลูกค้าไม่มีเวลามานั่งเสพเรานานขนาดนั้น ลูกค้าต้องการให้เราบอกเลยว่าผลลัพธ์มันคืออะไร ฉันจะได้อะไรจาก product ตัวนี้ สั่งซื้อทางไหน ทำคอนเทนต์ให้ดี ทำให้ตรงใจ สามบรรทัดหยุดนิ้วโป้งได้หรือยัง สั้นๆเธอมีอะไรดี เธอช่วยอะไรฉัน ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ คุ้มค่าในสิ่งที่เขาจะจ่ายไหม พฤติกรรมเปลี่ยน เราวิ่งเปลี่ยนตาม โควิดอ่ะ มันเป็นปัจจัยเร่งให้ทุกอย่างที่นักการตลาดหรือว่าทุกคนเดาไว้อ่ะ มันเข้ามาเร็วขึ้น เป็นพฤติกรรมแบบ new normal ที่ทุกคนบอก ทุกคนกลับมาจับจ่ายใช้สอยผ่านมือถือ ผู้ใหญ่วัยแก่มีหมดเลย อายุแบบ เก้าสิบ ก็ยังสั่งของออนไลน์ก็เป็นแล้วตอนนี้ทุกคนวิ่งมาตอบโจทย์หมดเลย คลินิกเอ่ย สายการบิน การท่องเที่ยว ธุรกิจร้านอาหาร วิ่งมาทำ Delivery ออนไลน์หมดเลย เกรซมองว่าปัจจัยในเรื่องของการทำธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ ทุกที่ต้องมี ทุกที่ต้องทำ มันจะไม่ใช่เรื่องแบบว้าวๆแบบอุ้ยคุณทำออนไลน์ประสบความสำเร็จแล้วมันจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะเกรซมองว่ามันจะเป็น basic พื้นฐานที่คุณทำธุรกิจคุณต้องเข้ามาออนไลน์ให้ได้ คุณต้องมาสร้างประสบการณ์ลูกค้าออนไลน์และออฟไลน์ตีขนานคู่กัน และใช้สื่อทั้งสองทางให้ถูกให้ควรถูกที่ถูกเวลา และสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าค่ะ เกรซมองว่าในช่องทางของการทำรูปแบบแพลตฟอร์มในออนไลน์ หลากหลายช่องทางมันขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปเจาะ Facebook และ TikTok เป็นแพลตฟอร์มเชิงรุกที่สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ค่อนข้างง่าย หรือแม้แต่ ไอ จี ก็ยังเป็นเชิงรุกที่เข้าถึงลูกค้า แต่อย่าง ไลน์ จะเป็นแพลตฟอร์มเชิงรับในการ community หรือว่าคุยกัน หนึ่งต่อหนึ่ง แพลตฟอร์มต่างๆ มันเปลี่ยนไวมาก สิ่งที่เรามีคือความกลัว ความกลัวไม่ได้สร้างประโยชน์อันใดให้กับชีวิตเลย แต่ความกล้าของเราต่างหาก ลงมือทำค่ะ กล้าค่ะ ปัจจุบันนี้เกรซมองว่าเรามีโอกาสในการลองผิดลองถูกตราบเท่าที่เรามีลมหายใจ ลงมือทำนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกๆท่านค่ะ